ต่อไปเราก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ จอดรถเรียบร้อย เดินเข้ามาทางเข้าโอ้โห รถหลายปานนี้คือคนสิหลายเนาะจ้ะ แต่ว่าอากาศบ่ค่อยดีบ่มีแดดคือฝนสิตกนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เนาะเราก็เข้าไปเบิ่งกันเลยว่ามีคนน้อยคนหลายปานใด ตรงนี้สิเป็นป่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ทางในเนี่ยก็สิเป็นทะเลสาบ แล้วก็เป็นทางร้านอาหารเนาะ เข้ามาทางในก็สิ เป็นทะเลสาบแบบนี้เลยจ้ะ เรือก็สามารถพายได้เนาะจ้ะ สามารถพายได้ อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็น อ่าร้านอาหารร้านคาเฟ่ที่บีเว้าแหละจ้ะ คนก็มานั่งหลายหลายบ่บ่หลายปานใดจ้ะก็มีคนเนาะ ปกติร้อนอากาศร้อนแบบนี้ก็สิมีคนหลาย แต่ว่ามื้อนี้อากาศมืดครึ้มก็บ่ค่อยมีคนหลายเนาะจ้ะเพื่อนๆ บีก็สิบ่สามารถถ่ายให้เบิ่งเบิดได้เนาะ เดี๋ยวสิไปติดหน้าคน เดี๋ยวสิไปติดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะจ้ะเพื่อนๆ นั่นแหละ อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นคนนั่งเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยฝั่งนี้ก็สิเป็นแนวนี้ ถือว่าดีมากๆ location อิหยังดีเป๊ะเวอร์เด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า What is das hier? Hähnchen.
Chicken mit Senf. Klein, aber nicht am Stück, sondern geschnetzelt.
Nein, lieber hier Schnitzel. ท่าตั้งนานมาแล้วจ้า อันนี้ของบีเนาะ ฮ่า อันนี้ของฝรั่ง มากินนำกันจ้าเพื่อนๆ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เมื่อกี้ยังบ่ได้สวัสดีเนาะจ้าเพื่อนๆ ได้แล้วอาหารเฮาที่เฮาท่าเนาะจ้ะ มากินนำกันจ้ะ บีสั่งเป็นเขาเอิ้นว่าชนิตเซอร์เนาะจ้ะ อาหารเยอรมันเขานั่นล่ะ แซ่บบ่แซ่บเราก็มาซิมเบิ่งจ้ะ มันเป็นตาแซ่บอยู่แหม อันนี้เป็นสลัด สลัดเพิ่นเฮ็ดเป็นตารักตารักเนาะ อืม แซ่บ เว้าง่ายง่ายอันนี้ก็สิเป็นหมูชุบแป้งทอดเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีซอสเห็ดราด หลังจากที่อิ่มแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆกะสิพายางเลาะเบิง ในบริเวณของอ่าร้านอาหารหรือว่าอ่าทะเลสาบตรงนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นสิมีร้านอาหารอยู่สามร้านเนาะ ร้านแรกที่บีอ่ากินไปเมื่อกี้ก็สิเป็นร้านใหญ่เนาะจ้ะ ร้านต่อไปก็สิเป็นแบบคาเฟ่นั่งริมน้ำจังสินะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆวิวทะเลสาบแบบนี้เลยเนาะจ้ะ เมื่อกี้นี้เขานั่งกินข้าวอยู่ว่างนั้นเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิมาอีกมุมนึงเนาะจ้ะอุ้ย ตรงนั้นก็สิเป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวเราสิย่างไปกินไอติมกันเนาะจ้ะ ตอนแรกว่าสิไปกินไอติมเนาะจ้ะเพื่อนๆบ่บ่กินแล้วจ้ะไปเบิ่งสถานที่แล้วบ่โอบ่คือจ้ะเพื่อนๆจ้ะบีก็เลยสิอัน ไปเก็บบักสตรอเบอรี่เนาะจ้ะมื้อนี้คิดอยากกินสตรอเบอรี่ก็เลยสิ อาขาเมื่อก็สิไปแวะเก็บสตรอเบอรี่เนาะจ้ะ นั่นแหละไปเบิ่งกันดูว่าสตรอเบอรี่สวนนี่สิเป็นแนวใดเพราะว่าบีสิพาไปสวนใหม่นำเนาะจ้ะเพื่อนๆมันสิหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ส่ำใดเห็นไหมแล้วบัดนี้อัน ทางเมื่อกับฝนตกอีหยังนำจังสินะจ้ะเพื่อนๆก็เลยว่าโอ้ยเมื่อดีกว่า หลังจากกินข้าวแล้วพอดีฝนตกห่ามาจ้ะ ก็เลยหยุดหยุดตกตกก็เลยโอ้ยบ่พากันนั่งดอกตอนแรกว่าสิกินไอติมเนาะ ไปเก็บเบิ่งเก็บสตรอเบอรี่ดีกว่าเนาะจ้ะ ปาดมันโคตรพ่อโคตรแม่บักสตรอเบอรี่ดอกอันนี้ หลีใหญ่ อืม หวานมากขนาดยังบ่สุกคัก อืม อืม <laughs> มาเก็บบักสตรอเบอรี่ เพีย โอ้ หน่วยหนึ่ง ใหญ่คักใหญ่แน่ ปาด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 พี่น้องปองไป เบิ่งหน่วยของสตรอเบอรี่ ปาดพี่ เบิ่ง ใหญ่อีหลี โอ้ตาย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 เบิ่งเบิ่งทางพี่ทางพี่ ปาด พี่น้องปล้องได้ เพีย เพียเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ หน่วยใหญ่เลย ปาดหน่วยนี่แฮงใหญ่ มาสิซิมให้เบิ่ง ซิมนำกัน อืม หวาน กินจากสามโลจังเมื่อ เพีย ปาด มาถือใจขอแถบป้าเนี่ย เพีย แต่ว่าเอาหน่วยจำนี่ก็กำลังงาม เพีย หน่วยใหญ่คักจ้ะ เพีย ปาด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  มันสิซ่อนอยู่ในนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ เพีย ดีดีดีป้านี่เพิ่นปูพรม <laughs> เพิ่นปูเฟื่องมาจ้ะ เฮียนอมักสตรอเบอรี่ ปาด ง่ายคัก เนี่ย เรียกเอาโลดปาดปาดปาดขอยน้ำไม่เห็นหน่วยนี่ขอยน้ำมันตีอ่อนแท้อะ เพีย หาแต่หน่วยใหญ่ดิ ปาด แต่ละหน่วยแหม่ หาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆเขาต้องปืดเบิ่งเนาะ เขาต้องปืดเบิ่งเด้อจ้ะ มันสิอยู่ในใบมันจังซี่เขาต้องปืดเบิ่งเนาะ หน่วยมันอ่อนๆเขาก็บ่เอาเลยจ้ะ เขาสิเอาแต่หน่วยแข็งๆแบบนี้เนาะ พอแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ ซ้ำนี่แหละบัดนี้เขาก็สิไปสั่งก่อนเนาะว่ามันสิจักบาทไปเลย นี่เขาสิมาสั่งอยู่เฮือนน้อยนี่ล่ะ ตอนแรกว่าสิถ่ายให้เบิ่งตอนสั่งกิโลจักบาทเนาะจ้ะเพื่อนๆฝนตกมาบักแฮงหนึ่งก็เลยฟ้าวๆเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ กะตาเนี่ยสิบยูโรเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้านั่นแหละประมาณสองกิโลครึ่งเนาะ ขาเมื่อพอดีจะฟ้าวเมื่อว่าซั่น ถึงบ้านแล้วเนาะโอ้ยฝนตกจ้ะฝนตกฝนตกเขาไปกินบักสตรอเบอรี่กันเนาะจ้ะเพื่อนๆสิบยูโรเนาะจ้ะเมื่อนี่สิบยูโร สักประมาณสองโลครึ่งได้เนาะจ้ะเพิ่นลดราคาช่วงนี้ออกหลายๆเพิ่นก็สิลดราคาเนาะจ้ะเพื่อนๆฟ้าวเก็บว่าซั่นฝนตกนำผิดแผนชีวิตฉันมีแต่อุปสรรคเด้อ มื้อนี้ตอนแรกว่าสิไปกินไอติมไปนั่งชมวิวงามๆฝนตกไล่ ขากลับมาฝนตกลัดทางรถอ่าลัดทาง เก็บบักสตรอเบอรี่ก็เก็บตากฝนเก็บแบบฟ้าวๆเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า เนาะมื้อหน้าสิพาไปเก็บอีก อ่าหน้าร้อนนี่ยังยังอีกยาวจ้ะสตรอเบอรี่สิออกหน้าร้อนเนาะมื้อหน้าเฮาสิมาเก็บเก็บมาเฮ็ดแยมเก็บมาเฮ็ดอัน อ่าเค้กเนาะจ้ะขนมเค้กเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า สวนนี่ดีมากๆเลยจะมีแต่หน่วยใหญ่ๆจังซี่เนาะ หน่วยใหญ่ๆงามๆจังซี่จ้ะ ชีวิตมีแต่อุปสรรคนั่นนี่แหละอยู่เมืองนอกต้องอดทนเด้อจ้ะเพื่อนๆ ก็เป็นอีก หนึ่งไลฟ์สไตล์ของบีเนาะจ้ะเพื่อนๆมีแต่ทำงานทำงานมื้อใดเฮาสิไปเลาะไปเที่ยวก็มีแต่อุปสรรคแนวนี้แหละจ้ะฝนฟ้าคะนองเนาะจ้ะช่วงนี้จ้ะ เฮามานั่งเว้านัวหัวม่วนกินบักสตรอเบอรี่ก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเป็นหยังฝรั่งเพราะเวลาเขาพักเพราะเวลาเขาไปเที่ยวเมืองไทยเขาจังเที่ยวเต็มที่เขาจังกินเต็มที่เพราะว่าเขาอยู่บ้านเขานี่เขาก็ใช้ชีวิตแต่ทำงานคันมีเวลาก็ช่วงแค่เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเท่านั้นเนาะจ้ะเพื่อนชีวิตเขาก็สิมีแต่ทำงานทำงานเนาะจ้ะ นั่นแหละบ่ทำงานก็บ่มีเงินค่าใช้จ่ายสูงกว่าบ้านเฮาเนาะจ้ะเพื่อนเพราะฉะนั้น อ่ากะเงินตัวเดียวคือกันแหละจ้ะเพื่อนๆที่อาจจะเฮ็ดให้ชีวิตอยู่ดีขึ้นหรือว่าสุขสบายขึ้นเนาะจ้ะถ้าบ่มีเงินก็คือสิบ่มีไผคบคือว่าหั่นล่ะจ้ะเพื่อนจ้ะ เนาะไม่มีเงินไม่มีใครคบผัดสิว่าอีกแล้วเนาะจ้ะ นี่หน่วยใหญ่คักจ้ะ ถึงแม้ว่า สียังบ่แดงเข้มก็บ่ได้ส้มจี๊ดเด้อจ้ะเพื่อนส้มๆหวานๆถ้าสีแดงเข้มแบบนี้หวานเลย สีแดงเข้มแบบนี้หวานเลยจ้ะนี่ แต่ว่าอันนี้ก็เห็นมันหน่วยใหญ่เนาะจ้ะนี่ หน่วยใหญ่ หวานคักจ้ะ วันอันเสาร์อาทิตย์ก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆถ้ามื้อใดอากาศดีๆก็ไป เลาะหันเลาะนี่แหละจ้ะ หาความสุขใส่เจ้าของจ้ะเพื่อนๆอยู่ทางประเทศเนาะจักสิไปไสถ้าเกิดว่าบ่ได้หยุดยาวถ้าเกิดว่าบ่ได้หยุดพักร้อนก็สิอยู่แต่ในอ้อมบ้านอ้อมแอ้มนี่แหละจ้ะไปแน่กะ ไปหาย่างเล่นย่างป่าส่วนมากฝรั่งเพิ่นสิมักแนวนี้แหละจ้ะเพื่อนไปหานั่งกินไอศกรีมไปหาเดินป่าสิเนาะอยู่ต่างประเทศก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ อืม บ่ผิดหวังละลายเข้าไปในปาก เก็บสดๆหน่วยใหญ่แบบนี้ ถ้ารุ่นใหญ่ๆแบบนี้บ้านเฮาก็โลหลายร้อยเนาะจ้ะ นั่นแหละ เบิดนี่สามร้อยบาทบ้านเฮาเนาะ สามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบแล้วแต่เงินขึ้นเงินลงเนาะจ้ะเพื่อน ก็เป็นนั่นนี่แหละการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเนาะ เอาแน่เอานอนบ่ได้จ้ะเพื่อนโชคดีเพิ่นก็ อ่าไผโชคดีก็โชคดีไปไผบ่โชคดีก็สู้ดิ้นรนกันต่อไปแล้วจ้ะ คลิปวิดีโอนี้บีก็พาไปเลาะไปเก็บสตรอเบอรี่ไปกินข้าวเว้านัวหัวม่วนเนาะอีกมุมมองหนึ่งสำหรับคนอยู่ต่างแดน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าบีก็ขอขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่ให้กำลังใจและกะ เข้ามารับชมนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้ะบ๊ายบาย